ครั้งที่1นะครับ6.19 วินาทีโอ้โหทำลายสถิติไปแล้วนะครับต้นกล้าต้อง
สุดยอด
คิดหนักนิดนึงนะครับตอนนี้ 6.19 วินาที นะครับ ครั้งที่2 7.25 ครับ สิ่งที่ต้องไปให้ถึงคือ 5.9 จะทำลายสถิติโลกนะครับอีกนิดเดียวนะครับ
โอ้ อยากเห็นเลข5จังเลย
6.19 นะครับ Thailand Record นะครับตอนนี้
ขอเสียงปรบมือให้น้องกรีนด้วยค่ะ